โอเคทุกคนวันนี้นะผมอยู่กับผมเมลนะแล้วก็แม็กนะก็วันนี้นะเราจะมาให้ดูคลิปวันว่างๆตามที่เราสัญญาไว้จากคลิปที่แล้วนะทุกคนนะก็ไป วันนี้จะพาไปดูบ้างนะว่า หนึ่งวันผมทำอะไรบ้างนะทุกคนนะก็คือเดี๋ยว เราก็มาเปิดคลิปตรงนี้เสร็จใช่ไหมถึงเราก็จะไปหาอะไรยัดลงท้องสักหน่อยก็เลยจะไปบ้านพี่เต้นะโอเคปะเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง Let's do it ทุกคนก็นี่ห้องผมเองให้ดูแค่ส่วนหนึ่งนะนี่จะเป็นชั้นกันดั้มนะแล้วก็อันนี้จะเป็นไมโครโฟนนะ นี่เป็นโต๊ะคอมเนี่ยมันสกปรกมากก็นั่นแหละเดี๋ยวเราจะให้ดูเป็น
เออ
เขาเรียกว่า เป็น process ไม่รู้เขาเรียกว่า process ไหมนะเห็นแรปเปอร์พูดกันหรือเรียกอะไรอย่างเอาว่าจะให้ดูเป็นบรรยากาศสั้นๆตอนทำเพลงแล้วกันว่า studio feel มันประมาณไหนนะว่าเวลาทำเพลงนะให้ทุกคนดูนะจะมีเล็กๆน้อยๆนะเป็นการ
เออ
spoil เพลงใหม่ด้วยนะไป
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูกันอ๋อกูพาไปมึงไปเดินเล่นอ่ะแบบว่าจงกัวเหลินไอ้สัตว์เมียมึงแบบอยากนอนเล่นไอ้เหี้ยกูเลยพาไปนอนกับพี่เหวินและพี่เหวินก็เป็นใครอ่ะพวกกูไม่รู้ไอ้สัตว์เที่ยว feel แบบตอนนี้กูโคตรจะไหลไหลแล้วกูแรปแบบมั่วๆไอ้สัตว์ยัดแม่พวกมึงอ่ะเข้าใจไหมกูไม่สัตว์นี่เรียวกัมมี่ไอ้สัตว์ไม่ใช่ผัดไทยเหี้ยเอ้ย
อะไรครับวันนี้ วันนี้
อยากเล่นทุกคนนะจริงๆจริงๆการอัดเพลงผมก็จะดีกว่านี้นะก็อันนี้ก็เป็นเพลงปั่นๆเล่นให้ทุกคนฟังนะแต่เพลงนี้ลงแน่ทุกคนนะชื่อเพลงว่าเดินเล่นกับจงกัวเหลินนะจงกัวเหลินคืออะไร
เอาไอ้เหี้ยวันใหม่วะ มาวันใหม่วะ
สวัสดีครับ
โคตรเนิร์ดเลย
สารเอ้ย สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
อะไรวะ
ไอ้เต้โทรมา
ผมว่า
บอกว่าไปช่วยเก็บห้องหน่อย เออไปเก็บห้อง
เก็บห้องให้เต้
เออไปเก็บห้องไอ้เต้อะ
เอาไปทุกคนไปภารกิจใหม่เข้ามาเมื่อกี้นะทุกคนนะไปเก็บห้องให้พี่เต้ไปดูกันความโสโครกของพี่เต้จะขนาดห้องผมไหมนะครับผมไปดู พี่ครับมาถึงแล้วครับพี่มารับหน่อยได้ไหมพี่ผมไม่ค่ารถ หน้าบ้านเลยพี่ มาหาเต้ครับ
โอเคไหมเดินเข้าบ้านเต้กัน
เดี๋ยวนะ
นี่ไงคนช่วยกวาด
เฮ้ย นี่ยิ้มให้กล้องมันโทษ
ความรัก
งง
มาอุ้ย
เนาะ
นี่ทุกคนครับทุกคนครับความรักก็เหมือนแมว
เห็นไหมครับ
ถ้าเธอกินมันแก้วแมวก็ไม่ได้กิน
คืออะไรกูฟังก็ยัดไว้ห้องกูหมดอะ
มาจัดดูทำให้
เย่
มึงกดออกดิ โอ้โห
ไว้อันนี้ก็แบบ
อ๋อคือเตรียม
ที่นี่ใส่ไงกูยังไม่รู้เลยมึง
ให้ดูมา
น้องถอย อยากฝากถ่ายคลิปรอดอมากเลย
ยากไอ้เหี้ยพวกกูแม่ง
แต่ไม่ได้ เขา
ไม่ถ่ายได้เว้ยแต่พวกกูต้องมาพะวงกับชีวิตตัวเองต้องมาพะวงกล้องอีกไอ้เหี้ย มึงบอกไหมไอ้เต้กำลังจะตกเขาชนไก่กำลังจะตกเขากูทุกคนครับเต้กำลังจะตกครับทุกคนครับอย่างเงี้ยเหรอ
เหี้ย โคตรเหี้ย
มันกูเลย
เอาเป็นว่าเอาของทั้งหมด เอาไอ้พวกนี้ขึ้นก่อน
ใครเจ้าของห้อง กู ไอ้สัส
เจ้าของห้องไม่ไปก็เก็บห้องตัวเองมาวะ
เออที่กูเข้าใจ
นี่อะไรเนี่ย
อันนั้นไม่วางปิดกันเสียง
ใช้ได้ด้วยเหรอ เออว่ะ
ซับได้อยู่
ต้องลองบ้าง
นิดนึง มันมีใต้นั้นอีกอะ
ไอ้จีวรเนี่ยเอาไปจะตัวไอ้เหี้ย
อีกตัว
จีวรนะทุกคนเลย
เสื้อไม่ได้ทัก4 เดือน
เรื่องของกูห้า
เหี้ยขี้เหงา
กูถุงเท้าเปียกน้ำไม่สักสัปดาห์นึง ชื้นๆเหม็นๆเนี่ย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยความสัมพันธ์แบบเผ็ดเลยนะ
น่ากลัว
โอ้ย อันนี้คือเขามีให้ที่รอดอใช่ไหม
นี่กระเป๋าใช้แล้วเนี่ย
คือเขามีให้ซื้อที่รอดอใช่ไหมพวกเนี้ย
ซื้อแยกไหม
ซื้อแยกเหรอ
ที่รอดอมันจะมีที่ค่ายมันจะมีที่พวกอุปกรณ์ทั่วไปอ่ะ
เย่นี่ก็คือคนไม่ได้เรียนรอดอไม่รู้
คนเรียนยังไม่รู้เลยเหี้ย
คนเรียนไม่รู้คนรู้ก็ไม่ได้เรียน
ครับก่อนนะ
ปัดฝุ่นกันดิ
ถุงเท้าใส่ถุงเท้าตัวเองแหละ
ใส่หมดแล้ว
ใส่หมดแล้วเว้ย ไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ก็เผื่อไว้ใส่ตอนกลางคืนใส่นอน
มึงใส่ถุงเท้าซ้ำมันนะ ไม่เหม็นตีนเหรอ
กูจะดมตีนตัวเองทำไม
เออกูรู้
ของมันได้เหี้ย
กูรู้เหี้ยแต่
โอ้
มันอับงี้มันชื้นโห
อันนี้ยังไม่กวาดเลย
เนี่ย
มึงก็จริงที่มันตกตรงนั้นเหรอวะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวตัดไปตอนทำห้องเสร็จ
ของตัวที่เด็กยิ่งกันเดียว ไอ้รถ เสียพี่ไม้แลนที่ว่าโมนามันมีน้ำมันนั่นกับมันนั้น
เออ ผม ไม่ค่อยแน่ใจครับว่าอันนี้มัน ผมได้เบอร์มาไหมครับ
นะ
เออ ผีน่าจะโทรผิดครับผม อันนี้ ผมชื่อเมลครับ ผมไม่มีรถที่ครับพี่
ไม่ใช่อูซ่อมรถใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ เฮียมึงใครไว้สัตว์คนใต้ไอ้เหี้ย มึงใครอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วสรุปว่าไงวะ
เขาบอกว่ากูเป็นอู่ซ่อมรถหรือเปล่าที่เขาเอารถ CRV ไปให้ดูเนี่ย แต่คือกูขับ CRV นะเว้ยรถกูรถ CRV อะแต่กูไม่เคยโทรไปหาเขาไอ้เหี้ยแล้วนี่เบอร์ใหม่กูด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
มีจิ้งจกอ่ะ
ดูดเลย
โอ้ยอะไรจิ้งจกอะไรอ่ะไหนจิ้งจก ไม่ใช่ไม่กลัวเพื่อน ตายแล้วอ่ะตายแล้วเมื่อกี้จิ้งจกตายแล้ว ไม่มีหรอกจิ้งจกอะไรอ่ะ
มึงกวาดทิ้งในถุงนี่เลยโยนทิ้งเลย
กวาดจิ้งจกทิ้งด้วยเพื่อน เราไม่กลัวจิ้งจกหรอกเพื่อน แม่งพีคนลูกที่จิ้งจกไม่เป็นลูกตุ๊กแก
เอา
ถ้ามีลูก
แล้วแม่อยู่ไหน
ก็มีแม่ด้วยดีกว่าไอ้เหี้ย
ทิ้งหน่อย ทิ้งแล้วถุงขยะลงทิ้งหน่อย
เต็มไอ้แป๊บไอ้ทำให้กูไปจัดโต๊ะลูกเสือไปก่อน
เดี๋ยวมึงกลัว
ไม่กลัว
เสียงมันแล้วมึงจะหนีบใส่ทำไม
เร็วๆทำดิยี่กู
เออก็ปล่อยวางไว้เลย
ปล่อยวางเหรอ
เออได้เดี๋ยวเก็บให้แป๊บนึง
เมื่อคลิปนี้ยาเสร็จแล้วทุกคนนะก็คือห้องเต้ก็ ดูดีขึ้นมาหน่อยนึงนะ
โอ้ยเหี้ยกำลังจะอัดเลยเวน